สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใน Entertain Night Live วันนี้กับออนพัทธิรานะคะ เริ่มต้นกันวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยความหล่อแบบคูณ 2 ไปเลยค่ะสำหรับคู่พระเอกเพื่อนซีนะคะณเดชน์แล้วก็หมากปริญ คนหนึงเนี่ยขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวอย่างเป็นทางการแล้ว อีกคนนึงเนี่ยยังไม่มีข่าวดี แต่ว่าแม่ย่าแม่ยายเนี่ยเขาก็ใช้แค่ทำคำที่เรียกแทนกันว่า ว่าที่ลูกเขยว่าที่ลูกสะใภ้ <laughs> พูดแล้วก็เขินออกโซเชียลกันแล้วนะคะเนี่ย
เขินอยู่นะครับก็เขินอยู่เพราะ แกก็ไม่ค่อยได้เรียกเท่าไหร่
เป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าครับ
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
พี่ๆก็ถามไม่
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
พี่ๆก็ถามว่าแบบเหมือนจะเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้
รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ยอมรับว่าเขินเบาๆเหมือนกันกับแคปชั่นของแม่แก้วพราวส่องโสม ที่เรียกหวานใจยาย่าว่าว่าที่ลูกสะใภ้แต่พระเอกซุปตาหนุ่มณเดชน์ก็ยืนยันว่าข่าวดียังไม่มีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ เพราะปีนี้ขอหลีกทางให้คู่เพื่อนซี้หมากคิมวิวากันไปก่อน แถมหนุ่มแบรี่ก็ยังเตรียมเป็นพ่องานเนรมิตปาร์ตี้สละโสดให้หนุ่มหมากแบบลืมโลกอีกด้วยล่ะ
ทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์ ใช่ใช่ใช่
น่ากลัวจริงๆ
ถามโยนคำถามไปให้พี่หมากแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชิลมากอะไรก็ได้มันเลยเป็นโจทย์ที่แบบเราค่อนข้างที่จะยาก
ยาก
เราก็ต้องมานั่งประชุมกันแบบ ในกลุ่มว่าแบบจะเอายังไงดีจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาจดจำวันนี้ไปแบบไปอีกนานอะไรเงี้ย
ต้องสนุกแน่ๆเลย จริงๆจริงๆรอเลย
ส่วนธุรกิจเครื่องหนังที่ทั้งคู่ทำด้วยกันพร้อมเพื่อนนอกวงการณเดชน์หมากย้ำชัดไม่หวั่นปัญหาแตกคอกันแน่นอนค่ะ แถมยังสบายใจมากที่ได้จับมือทำธุรกิจกับเพื่อนเลิฟค่ะ
เจ้าตัวเขาก็เขินขนาดเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาอ่านแคปชั่นเรายังเขินตามเลยเนาะคุณผู้ชมนะคะเอาอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้เขินเขินเหมือนกันนะเพราะว่าโป๊ะแตกนั่นแหละว่าเพราะว่าเรื่องจากที่แฟนสาวเนี่ยน้องใหม่ดาวิกาจับได้นะคะว่าพี่เต๋อสั่งซื้อของเล่นอีกแล้วแต่ว่างานนี้เนี่ยถูกจับได้เพราะชาวเน็ตเนี่ยดันไปทักพี่เต๋อว่าพี่เต๋อเห็นว่าสั่งซื้อของแล้วยังไม่ได้รับของนี่ล่าสุดนะคะคนบันเทิงที่ถูกโกงจากกรณีแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่พี่เต๋อคนเดียวยังมีหนุ่มซันนี่แล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มก็คือบอยปกรณ์ด้วยค่ะ
เตรียมพึ่งกฎหมายเข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วล่ะค่ะพระเอกจอมเกรียนบอยปกรณ์ที่หาไม่ออกเมื่อตกเป็นเหยื่ออีกรายโดนร้านค้าออนไลน์ขายโมเดล figure เชิดเงินไม่ได้รับของตามที่สั่งไปค่ะ
กับเจ้านี้ก็คือผมก็ซื้อกันมาหลายปีครับ แต่ว่าช่วงหลังๆสักปี2ปีหลังเนี่ยเขาคงมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละ มีทั้งที่จ่ายไปไม่ได้ของ แล้วก็ที่จ่ายไปของยังไม่ออกแต่ตอนนี้เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าของออกเขาจะมีของให้เราหรือเปล่าคือผมยังอยู่ในช่วงที่รวบรวมทุกๆอย่างรายละเอียดอยู่ครับ แต่ว่าจะไปแจ้งความแน่นอนเข็ดไหม
ไม่เข็ดหรอก เราก็ยังซื้ออยู่แต่เราจะต้องดู
มันก็กลัวนะ ก็กลัวคือ เวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะเราก็ระวังอยู่แล้วครับอย่างเจ้าเนี้ยที่ซื้อความจริงแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมา เราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราครับที่ว่าคือในเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ต้องได้ของอ่ะถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาแบบ ไม่ทำตามคำพูดหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องใช้ สิทธิ์ทางกฎหมายในการเข้ามาช่วยจัดการตรงนี้ครับผม
ส่วนมูลค่าความเสียหายที่บางรายสูญเงินหลายล้านบาทหนุ่มบอยบอกของตนอยู่ในช่วงประเมินมูลค่าแต่ก็ยอมรับว่าจุกอยู่ไม่น้อยค่ะ
เข้าใจเลยค่ะว่าตอนนี้ซื้อของออนไลน์มันง่าย แต่ว่าจะซื้อของออนไลน์ก็ต้องเช็คกันให้ชัวร์นะคะ เดี๋ยวโดนโกงนะ เพราะว่ามิจฉาชีพช่วงนี้เยอะจริง ๆ ค่ะ ขยับมาที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะคอนเซปต์สวยหน้าสดเอวลอยที่พูดถึงก็คือสาวปรางค่ะ เรียกว่าตอนนี้ในงานแสดงที่ว่ารุ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พุ่งเท่างานร้องเพลง หลังจากมีหลายคนนะติดต่อให้เธอไปร้องเพลงเยอะมาก จนถึงขั้นได้ขึ้นเวทีใหญ่อย่างที่ Impact Arena มาแล้วด้วยนะ
เป็นนักร้องตลอดไปประโยคนี้ดูเหมือนจะใช้ได้กับสาวหน้าสวยปรางกัญญ์ณรัณซะแล้วล่ะค่ะเพราะหลังจากโชว์ร้องเพลงหน้าสดจนหลายคนฮือฮาลูกค้าก็รุมติดต่อให้สาวปรางไปร้องเพลงในงานอีเวนต์และขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กลาง Impact Arena เมืองทองธานีจนบางครั้งเจ้าตัวก็ถึงขั้นกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มบนเวทีคอนเสิร์ตไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตนั้นเขาให้เลือกเพลงเอง ปกติเราจะไม่ค่อยได้เลือกใช่ไหม แล้วพอได้เลือกเองมันก็อิน รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจ แล้วแบบ หนูอยากเป็นนักร้องมาเสมอ แล้วเหมือนพอได้ขึ้นเวทีแล้วมันคือ Impact Arena ค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้น แล้วพอแบบ แล้วก็ในซีนนั้นนะคือขอให้คนแบบเปิดไฟให้หน่อย รู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนักร้องมาก แล้วตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นว่าแบบอุ้ยถ้าขอไปแล้วไม่มีใครเปิดให้ทำไงวะ อะไรอย่างนั้นนะแต่พูดไปแล้วอะแล้วเราก็แบบลุ้นแล้วก็อยู่ดีไฟมันก็พุบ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 ขึ้นมา แล้วมันก็แบบโอ้โหมันแบบมันดีใจมากใช่มันก็เลยเหมือนแบบปนกันหลาย ๆ อย่างจนแบบสุดท้ายมันก็แบบโหมันจะร้องไห้แต่ก็ไม่กล้าร้องกลัวแบบดูโอเวอร์เกินไปอ่ะแล้วงงงานร้องเพลงเนี่ยค่ะหยุดร้องไม่ได้เลยแม่ ล่าสุดหนูซื้อไมค์แล้วนะห้ามเลิกจ้างหนูนะคะ
ส่วนความฝันในการมีซิงเกิลของตัวเองสาวปรางเผยว่าถึงจะคิดมานานแล้วแต่ฝันก็ยังไม่เป็นจริงสักทีค่ะก็เลยถือโอกาสอ้อนเบาๆว่าถ้าค่ายเพลงไหนสนใจก็อยากจะจับไมค์เป็นนักร้องที่มีเพลงเป็นของตัวเองสักครั้งอยู่นะคะ
เอาสาวปรางยังรอให้ค่ายเพลงมาจีบทางซิงเกิลอยู่นะคะ แต่ว่าตัดกับสาวคนนี้ค่ะ นี่ชิปปี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะ และที่สำคัญนะคะ รักก็รุ่งอุ้ยงานรุ่งรักเลิศจริง ๆ ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวแฟนหนุ่มแล้วด้วยค่ะ แต่ย้ำนะคะ ที่พูดว่าเปิดตัวนี่คือเปิดแต่ตัวจริง ๆ เพราะว่ายังปิดหน้าเป็นปริศนาอยู่ เอาแล้วเมื่อไหร่จะ grand opening ให้หลายๆคนได้รู้จักกันคะชิปปี้
เคยขึ้นชื่อว่าหยอดเก่งยิ่งกว่าแม่ค้าขนมครกต้องยกให้สาวชิปปี้ซิรินเขาเลย แต่ตอนนี้ชีเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ เพราะตั้งแต่ถูกหนุ่มนอกวงการตามจีบมาได้ปีกว่า สาวชิปปี้ก็ไปไม่เป็นจนยอม say yes ยกสถานะแฟนให้เขาไปเรียบร้อย แต่ที่ยังไม่เปิดหน้าออกสื่อให้ใครเห็นน่ะ สาวชิปปี้เขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ว่ารอให้ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานก่อนค่อยว่ากันจ้า
คือเขาก็คงแบบชอบเฉยๆอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบว่าลองคุยดูมาเพราะก็โสดมาแบบ3 ปีแล้วชิก็บอกว่า ไม่ใช่ type เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนก็ได้แบบเขา
อา
nice เขาตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอเคงั้นเป็นเพื่อนแล้วกันแต่ว่าพอแบบคุยกันแล้วก็เออสบายใจดีก็ชิวๆ
เหรอก็เลยเริ่มเปิดใจเรื่อยๆจนตอนนี้เรียกแฟนยังคะ
ใช่ค่ะ เรียกแฟนสิคะเรียกแฟนสิคะ
เออ <laughs> สิ่งที่ทำให้เราต้องสบายใจกับคนคนหนึ่งมันคืออะไรอะ
ไม่รู้แบบอยู่ด้วยเราก็ไม่กดดันไม่มีเรื่องทำให้เครียดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออมันชิลเป็นตัวของตัวเองดี
ทำให้เราดูแบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กอย่างงี้เหรอ
ใช่ตัวแค่นี้เอง
เขาหวานไหมคะ
ก็โอเคค่ะก็จะมีความเป็นผู้ชายผู้ชายอาจจะไม่ได้หวานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
แต่หนูอาจจะเป็นคนหวาน
รู้ตัวว่ารักเขาเมื่อไหร่คะ รู้ตัวว่ารักเขาเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ถามตัวเองก็ไม่รู้อะแต่ ไม่รู้แต่ตอนนี้ก็รักแล้วนะก็รักแล้วนะ
เปิดตัวเมื่อไหร่ดีคะ
เมื่อเขาขอหนูแต่งงานเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะเราก็แค่โฟกัสในสิ่งที่เรามีเนอะเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสกับการที่แบบต้องเปิดให้คนทั้งโลกรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแค่ รู้สึกว่าไม่ได้เปิดมันก็ไม่แย่นะมันก็ดีนะ
มันทำให้เขากดดันมากขึ้นว่าอยากจะรีบขอไหมคะ
ไม่นะคะ ชิปก็บอกว่าชิปขอชิลๆก่อนชิปไม่รีบอะไรเลยจริงๆชิปอาจจะไม่อยากแต่งงานด้วยก็ได้ไม่รู้ชิปยังไม่รู้มันก็อยากแหละเป็นผู้หญิงมันก็อยากแหละแต่หมายความว่าตอนนี้
อืม อ้าว อา
ก็อยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ใช่เร็วๆนี้
แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะเปิดหน้าของเขาแล้วก็ขอเราตอนนี้เลยได้ไหมคะ
เขาไม่อยากเปิดหน้าหรอกเขาเป็นคนที่แบบ อย่ามายุ่งกับฉันฉันขออยู่ของฉันอย่างเงี้ย
หรอแต่ถ้าเกิดเขาอยากขอแต่งงานแล้วล่ะ
ก็มาดิค่ะก็มาดิค่ะ
ความรักกำลังเบ่งบานสีชมพูไปซะทุกอย่าง สาวชิปปี้ก็เลยขอส่งต่อความสดใสผ่านซิงเกิลแรกในชีวิต คู่ชิปที่มาพร้อมท่าเต้นน่ารักน่ารัก ให้แฟนๆไปทำ challenge กันด้วย ส่วนใครไม่อยากโสดแล้ว สาวชิปปี้ชี้เป้าส่งเพลงนี้ไปหยอดไอ้เต้าคนพิเศษก่อนก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ทำแบบนี้เราจะน่ารักเท่าชิปปี้ไหมคะ แต่ <laughs> พอพูดถึงแฟนเนี่ยเสียงน่ารักตะมูตะมีขึ้นมาเลยนะ ยินดีกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ เอาไปกันต่อค่ะกับพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอีกหนึ่งคนนะคะฤทธิ์เรืองฤทธิ์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มีเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเสียใจนะ เพราะว่าธุรกิจที่สร้างมากับมือเนี่ยกลับถูกคนนะคะ มาแซะว่าที่รวยขึ้นมาได้ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย เขาบอกเลยว่าเรื่องนี้พร้อมชี้แจงอยู่แล้ว
ก็ทำจริงๆทำทุกอย่างก็ ทำจะบอกว่าทำคนเดียวก็ไม่ถูกก็คือมีพนักงานแหละช่วยกันแต่ว่าเวลามองภาพพนักงานฤทธิ์ที่เขามองฤทธิ์เข้ามาเห็นฤทธิ์ว่าแบบ อยู่คนเดียวทำคนเดียวแล้วเขาก็ ตั้งใจช่วยแล้วอยู่กับเราบางคนอยู่กับฤทธิ์มาตั้งแต่วันที่ฤทธิ์แบบ ยังเป็นสาขาที่หนึ่งยังไม่มีอะไรแล้วเขาก็อยู่ต่อถึงทุกวันนี้
นี่คือคราบน้ำตาของความภูมิใจกับการเติบโตมาถึงวันนี้ของหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ค่ะ หลังเปิดกิจการคลินิกดูแลผิวพรรณมาได้ 2 ปี ก็ขยายสาขาพรวดๆถึง 6 สาขา แถมโกยรายได้หลายร้อยล้านบาท จนหลายคนชื่นชมว่าประสบความสำเร็จไวมาก แต่ก็ไม่วายโดนแซะด้วยคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกท้อว่าที่รวยวันนี้เพราะทำเว็บพนันหรือเปล่าค่ะ
แล้วก็แบบท้อแบบเช่นเอ๊ะไปเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือมีใครให้เงินเขาเรียกนะให้เงินมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าซึ่งพอฟังปุ๊บอุ้ยความสำเร็จที่เราอุตส่าห์สร้างมันมาด้วยตัวเราเองเนี่ยแบบโดยที่ไม่ต้องมี backup หรือ support อะไรเลยอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยฤทธิ์อาจจะดูเป็นคนตลกเฮฮาแบบว่า YouTube ก็ดูชิลๆสบายๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปไหนแบบเจอคนไหนก็หัวเราะเฮฮาแต่ว่าจริงๆถ้าเบื้องหลังการทำงานอ่ะ ฤทธิ์ว่าฤทธิ์หนักมากหนักมากแล้วก็สู้มากเพราะว่าฤทธิ์ตั้ง goal อะไรไว้บางอย่างกับตัวเองว่าฤทธิ์จะทำมันถึงเมื่อไหร่แล้วก็อยากจะเกษียณเมื่อไหร่แล้วก็วันนี้จะต้องทำหนักแค่ไหนรับทราบมาอยู่แล้วอย่างฤทธิ์ไม่มีพื้นฐานทางบ้านช่วยอ่ะมันคือฤทธิ์ก็อยู่กรุงเทพคนเดียวทุกอย่างก็ทำคนเดียวพนักงานฤทธิ์ก็รู้ว่าฤทธิ์น่าสงสารแค่ไหนแบบว่า <laughs> อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ คำพูดที่ฤทธิ์พูดมันอาจจะดูโลกสวยว่าแบบอุ้ยอยากสร้างที่นี่เป็นที่มั่นคงเป็นครอบครัวให้เขาอยู่นะมันเลย <laughs> มันเลย sensitive อ่ะ
ก็เพราะมุ่งทำงานเก็บเงินเรื่องความรักจึงยังไม่ใช่โฟกัสหลักของหมอฤทธิ์แต่เจ้าตัวก็แอบแย้มคนคุยน่ะมี แต่ก็ต้องสร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคงตามแผนที่วางไว้ซะก่อนค่อยมาจริงจังกับเรื่องหัวใจค่ะ
ส่งกำลังใจให้หมอฤทธิ์นะคะ ถ้าจำกันได้อย่างตอนช่วงโควิดเนี่ยหมอฤทธิ์เองก็ออกมาช่วยเหลือสังคมกันอย่างเต็มที่เลยจริง ๆ ค่ะ เอาไม่รู้จะพูดอะไร อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปพูดแล้วกันเนาะคอมเมนต์แต่เรื่องดีๆใส่กันดีกว่านะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะสำหรับบริษัททีวีบูรพานะคะ นอกจากจะมุ่งมั่นกับการผลิตรายการน้ำดีแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะยังพร้อมสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างผ้าไหมย้อมครามลวดลายศิลปะอิสลามให้ก้าวไกลไปสู่ระดับโลกเลยด้วยค่ะ
ผ้าไหมย้อมครามลวดลายศิลปะอิสลามที่เห็นอยู่นี้เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานที่ผสมผสานวิถีชีวิตและศาสนาเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนบนผืนผ้ากลายเป็นงานหัตถศิลป์ที่มีอัตลักษณ์และทรงคุณค่าทั้งยังต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นเครื่องนุ่งห่มกระเป๋าหลากสไตล์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์จนสามารถสร้างรายได้ให้หลายชุมชนในภาคอีสานและยังเตรียมส่งออกไปขายในตลาดโลกมุสลิมด้วยค่ะผ่านการสนับสนุนของกระทรวงวัฒนธรรมและองค์กรทางภาครัฐและเอกชนขณะที่ทีวีบูรพาก็พร้อมเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่เรื่องราวของผืนผ้าออกสู่สายตาผู้ชมทั่วโลก
อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องของอาชีพและส่งเสริมเศรษฐกิจ ทีมนักวิจัยทางภาคอีสานร่วมมือกับทางชุมชนมุสลิมที่อยู่ทางอุดรและทางสกลนครเอาดีไซน์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับศิลปะมุสลิมเนี่ยเข้ามาใส่ในลายผ้าเพื่อจะเอาลายผ้าพวกนี้มาสร้างสรรค์ให้มันเป็นดีไซน์ทำเป็นผ้าแล้วมันก็จะทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์คือเราสามารถจะพัฒนาต่อยอดได้ ก็คืออยากจะร่วมมือกับทางพวกดีไซเนอร์ที่อยู่ในเมืองด้วย รับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้คนมันก็เป็น DNA ของเราที่เราทำอยู่ทุกวัน หลังจากที่เราไปทำรายการคนค้นคนกบนอกกะลาต่างๆ มันก็จะเห็นเรื่องของศักยภาพของพี่น้อง ที่มีสินค้าแล้วก็ดีไซน์ที่ดี เราน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีในการที่จะ support เรื่องสื่อเรื่องของการเล่าเรื่อง story ต่างๆ แล้วก็การหาตลาดในอนาคตต่อไปด้วย
ติดตามชมเรื่องราวอันลึกซึ้งของผืนผ้า soft power ที่บ่งบอกความเป็นพหุวัฒนธรรมของสังคมไทยได้ในรายการคนค้นคนเร็วๆนี้ทางช่อง 9 MCOT HD กด 30 ค่ะ
ดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าผ้าไหมไทยสวยจริง ๆ แล้วก็สวยไม่แพ้ผ้าอะไรในโลกเลยด้วยค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันดีกว่าว่าหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้มีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างค่ะ
สวัสดีครับแดนวรเวทครับ
สวัสดีค่ะแพตตี้อังสุมาลินค่ะ ก็มาฟัง 9 คำถามนะคะ จากพี่แดนแล้วก็แพตตี้ค่ะ
รัก12ปีมันโอ้ยมันดีมาก
ดีมาก
มันดีมากแต่ว่ามันก็ต้องผ่านการปรับจูนกันนะ
ตอนนี้ happy กว่าเดิมค่ะ
นี่
หนูว่าหลาย ๆ อย่างรวมกันค่ะ เขาเป็นคนรักครอบครัวใช่ไหมคะ อารมณ์ดียิ้มง่าย แบบสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุก ๆ คน เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์แบบว่าเวลาเขาพูดเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นคนที่มีออร่าของพลังบวกนะครับเป็นคนที่สดใสแล้วกันพอมาคบแล้วรู้ว่าจริงๆเขามีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะครับมันเวลาเราอยู่ข้างๆเนี่ยเพราะว่าความสดใสเขาอะมันมาถึงเราอะครับ บางวันที่เราเหนื่อยๆมันเขาช่วยได้ในเรื่องนี้
โห
<laughs> ก็มี
ถ้าอยากเผื่อแผ่ทุกคนก็ต้องเยอะมาก
ไม่ก็ควรมีคนเดียวครับนี่มาผมคนเดียว
ๆ
พี่แดนไม่ควรมีคนเดียว
ก็ต้องคนเดียวเหมือนกันค่ะพอแล้วเพราะถ้ามีหลายคนเราก็จะเลือกเลยหลายคนนะ เพราะมันแบบว่าถูกใช่ไปหมดเลย
สัปดาห์นี้บอกเลยนะคะว่ามีหนังเข้าใหม่ให้คอหนังเนี่ยไปตีตั๋วดูเพียบเลยละค่ะจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเรารวบรวมมาแล้วไปเช็คกันก่อนได้ในช่วง Now Showing ค่ะ
โอปป้าพ่อลูกอ่อนฮยอนบินขอมาเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆ โดยมาเท่ๆในหนังเรื่อง The Appointment กับเรื่องราวของนักการทูตฝีมือดีของเกาหลีใต้ที่ถูกส่งตัวไปช่วยนักท่องเที่ยวเกาหลีที่ถูกกลุ่มตาลิบันหัวรุนแรงจับเป็นตัวประกันที่อัฟกานิสถานซึ่งครั้งนี้เขาต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พิเศษภาคสนามผู้เชี่ยวชาญพื้นที่โดยต้องแข่งกับเวลาเพื่อให้ตัวประกันรอดชีวิตกลับบ้านหนังได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงที่ชาวเกาหลีถูกควบคุมตัวในอัฟกานิสถานเมื่อปี 2007 นั่นเองค่ะ
저는 포기할 수 없습니다.
ส่วนคออนิเมะฟินแน่กับดาบพิฆาตอสูรสู่หมู่บ้านช่างตีดาบหลังจากทันจิโร่และพรรคพวกเอาชนะอสูรข้างขึ้นที่ 6 ได้สำเร็จก็มีภารกิจนำดาบไปซ่อมที่หมู่บ้านช่างตีดาบแต่จู่ๆก็มีอสูรปริศนาบุกมาโจมตีทันจิโร่และพรรคพวกจึงต้องเผชิญหน้ากับเหล่าอสูรสุดแกร่งอีกครั้งค่ะ เปลี่ยนมาดราม่ากับหนังรางวัลเรื่อง Close หนังแนวก้าวผ่านวัยของเด็กชายสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันจนกระทั่งเกิดเหตุพลิกผันให้เพื่อนรักต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Close เป็นผลงานของลูคัสดอนที่ดีเด่นจนได้เป็นตัวแทนหนังเบลเยียมเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ปีนี้เลยทีเดียวละค่ะ หรือจะเป็นหนังตลกร้ายๆก็มีค่ะกับหมีคลั่งที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกของนักลักลอบขนยาเสพติดและหมีดำมากินมันเข้าไปจนกลายเป็นตลกร้ายวายป่วงที่มาพร้อมกับเรื่องราวของกลุ่มคนพิลึกที่โคจรมาเจอกันในป่ารัฐจอร์เจียแล้วดันมาจ๊ะเอ๋กับหมีคลั่งยากระหายเลือดจนต้องหนีเอาตัวรอดให้ได้ค่ะ
ไว้เข้าไปก่อนเถอะรับรองเธอจะชอบ
หนังผีก็มากับภาพระบายผีเมื่อลินตอบรับคำชวนไปเยี่ยมหังอดีตเพื่อนสนิทที่บ้านเก่าแก่ซึ่งที่นั่นลินได้พบภาพวาดต้องคำสาปความหลอนสุดขั้วจึงถูกปลุกขึ้นมางานนี้ลินจึงต้องเลือกระหว่างการหนีเอาตัวรอดกับการเผชิญหน้าคำสาปเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนรักให้ได้ค่ะ
อลิสรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงรักที่นี่
คอหนังไทยจัดไปกับปลายทางฝันฉันมีเธอเรื่องราวของอลิสนักเปียโนสาวที่ต้องการตามหาแม่ดีกรีซุปเปอร์โมเดลระดับโลกจนเกิดเป็นเรื่องราวมากมายตั้งแต่การพบมิตรภาพที่พิเศษจากการเข้าร่วมประกวด Step Up to Runway ไปจนถึงการเจอคู่ปรับจากวัยเรียนที่พัฒนากลายเป็นความรักนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วย Winnie the Pooh Blood and Honey ตัวละครอมตะของคุณหนูๆที่ถูกปรับให้กลายเป็นหนังเลือดสาดเมื่อคริสโตเฟอร์โรบินทิ้งวินนี่เดอะพูและพิกเลตให้ดูแลตัวเองเพื่อไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย จนพวกเขาโกรธที่ถูกทอดทิ้ง และกลายเป็นสัตว์ดุร้าย สัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่าถูกปลุกให้ออกล่ามนุษย์ทุกคนที่เข้าไปในป่า100 เอเคอร์ค่ะ
วินนี่เดอะพูโหดเห็น หมี
เป็นยังไงคะ มีหลายเรื่องน่าดู คอหนังน่าจะทำใจลำบากเหมือนกัน แล้วก็มีหลากหลายสัญชาติหลากหลายแนวด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของออนแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกานะคะ พร้อมกับการรำลึกถึงการจากไปครบรอบ 1 ปีของนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดากันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วออนลาไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ